นี่คือวุ่นวาย แมวไฝ วุ่นวายแมวไฝ วุ่นวายแมวไฝ ลายของวุ่นวายแมวไฝเป็นยังไง ลายของวุ่นวายแมวไฝเป็นสีเหลือง หลังเป็นสีดำ หลังเป็นสีดำ ขามีลาย วุ่นวายแมวไฝ อ่า มีไฟข้างไหนคะ วุ่นวายมีข้างไหนวะ ข้างขวานะคะ อ๋อ นี่วุ่นวาย อันนี้จอแจ อันนี้จอแจ มีลายอยู่ข้างหลัง จอแจมีลายอยู่ข้างหลัง จอแจมีลายอยู่ข้างหลัง จอแจก็มีไฝที่จมูก อยู่ตรงกลาง จอแจมีไฝอยู่ตรงกลางจมูก อ่ะ ส่วนจ๊อกแจ๊ก จ๊อกแจ๊กนี่ตัวดำ จ๊อกแจ๊กนี่ตัวดำมีลาย <laughs> เรียนทำไม จ๊อกแจ๊กมีลายอยู่ที่ขา แต่จ๊อกแจ๊กตัวดำ แต่จ๊อกแจ๊กมีลายที่หัวด้วย จ๊อกแจ๊กมีไฝที่ไหน จ๊อกแจ๊กมีไฝที่จมูกตรงกลาง เยื้องไปทางข้างขวา โอ้ยแสงมาก ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ จ๊อกแจ๊กวุ่นวาย จอแจ ไปแล้ว